ว้าว เห็นไหมคะ น่ากินมากเลย สุดยอด
สวัสดีจ้า แนนมาแล้วนะคะ วันนี้แนนก็นำเมนูเพื่อสุขภาพมาฝากเพื่อนๆที่รักสุขภาพอีกแล้วค่ะ สำหรับเมนูขนมปังโฮลวีทอัดแน่นไปด้วยธัญพืชค่ะ วันนี้แนน นำไปย่างนะคะ ใครไม่มีเตาอบก็สามารถนำไปย่างในกระทะได้ ใครมีเตาอบก็ใช้เตาอบได้ค่ะ แนนทำให้ดูทั้งสองอย่างเลยนะคะ แล้วก็ขนมปังเนี่ยเนื้อนี่แบบแน่นสุดๆไปเลยค่ะ แล้วก็ขนมปังเนี่ยสามารถนำไปทานกับ แยมผลไม้ก็ได้ นำไปทานกับเนยถั่วก็ได้ จะเพิ่มรสชาติให้อร่อยมาก แล้วก็ก่อนเข้าไปดูคลิปนี้นะคะ และเพื่อนๆที่ไม่อยากพลาดเคล็ดลับการทำอาหารของครัวบ้านยายเป๊อะของเรา ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำด้วยกันเลยจ้า
วันนี้เราก็จะใช้นมอุ่นนะคะ เราจิ้มจิ้มดู เอ้ย อุ่นพอหรือไม่ อย่าร้อนเกินนะคะ ถ้าเกิดร้อนเกินนี่ก็ทำให้ยีสต์เขาตายได้ เดี๋ยวแนนจะใส่น้ำตาลไปช้อนหนึ่งก่อนนะ เพื่อเป็นอาหารของยีสต์เขานะคะ น้ำตาล อย่าพงใส่เกลือเข้าไปในนมนะคะ เพราะว่าเกลือเนี่ยจะทำให้ยีสต์เขาเจริญเติบโตได้ไม่ดีพอนะ แนนจะใส่ยีสต์ไปประมาณช้อนหนึ่งค่ะ เดี๋ยวพักเอาไว้สักครู่นะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมแป้งกันค่ะ นี่ก็เป็นถั่วธัญพืชที่แนนปั่นเอาไว้นะคะ แนนจะใส่เข้าไปทั้งหมด 1ถ้วยตวงค่ะ แต่ว่า1ถ้วยตวงนี้ยังไม่ได้ปั่นนะคะ พอปั่นแล้วนี่คือน่าจะอยู่แค่ ครึ่งถ้วยได้มั้งคะ อันนี้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์แนนใส่เข้าไป1ถ้วยตวงค่ะ
แป้งโฮลวีตเนี่ยจะใส่ไปครึ่งถ้วยตวงนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆชอบแบบละเอียดนะคะตามท้องตลาดก็จะมีขายแบบละเอียด หรือว่าถ้าเกิดใครไม่มีแบบละเอียดก็สามารถนำแบบหยาบเนี่ยค่ะไปปั่นได้ค่ะ
นี่ก็เป็นผงอัลมอนด์นะคะที่เหลือจากการคั้นนมอัลมอนด์จากเมื่อคลิปที่แล้ว ที่แนนบอกว่าแนนจะมาทำขนมปังต่อนะคะ
เดี๋ยวแนนจะมาเปิดขุมทรัพย์ เมล็ดธัญพืชกันนะคะ วันนี้เราจะใช้อะไรบ้างนะ นี่ค่ะ วันนี้แนนมีแคนเบอรี่นะคะ เดี๋ยวใช้ใส่แคนเบอรี่ด้วย อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ เป็นถั่ววอลนัทค่ะ อันนี้เป็นถั่ววอลนัทที่แนนทานเหลือไว้นะ ก็คืออันนี้ก็จะเป็นแบบถุงเต็ม แต่ว่าเราใช้อันที่ทานเหลือไว้ก่อนนะ แล้วก็มีเม็ดฟักทองค่ะ เม็ดถั่วทานตะวันค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นเมล็ดชิกพีนะคะ แต่ว่าแนนยังไม่ได้แช่น้ำยังไม่ได้สุกนะคะ เพราะฉะนั้นเอาไว้ก่อนละกัน ส่วนธัญพืชนะคะ เพื่อนๆก็ใช้ตามชอบได้เลยนะคะ เดี๋ยวอันนี้เขายังไม่เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เดี๋ยวแนนจะทำให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะ เมล็ดทานตะวันเดี๋ยวแนนจะใส่เข้าไปเลยนะในแป้งของเรานะคะ แคนเบอรี่แนนจะใส่เอาแบบรสหวานๆเปรี้ยวๆจากแคนเบอรี่นิดนึงค่ะ แล้วก็ชิ้นเขาจะใหญ่ไปนิดนึงนะเดี๋ยวแนนขอหั่นหน่อยนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆชอบแบบชิ้นใหญ่ๆก็สามารถที่จะใส่ทั้งอย่างนี้เลยก็ได้ค่ะ อันนี้จะแคนเบอรี่นี่ก็จะช่วยเพิ่มรสให้กับขนมปังของเรานะคะแนนจะชอบกินแบบเปรี้ยวๆนิดนึง ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่มีแคนเบอรี่ก็สามารถใช้เป็นลูกเกดแทนได้นะจ๊ะ
นี่ค่ะก็เป็นยีสต์ของเราที่ ขึ้นฟูเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาผสมแป้งด้วยกันเลยค่ะ เดี๋ยวแนนจะใส่น้ำตาลเข้าไปนะคะ ประมาณ4ช้อนนะคะ 3ช้อนพูนๆนี่แหละ 3ช้อน โต๊ะพูนๆก็อยู่ที่ประมาณ4ช้อนได้เนาะ ก็กะกะเอา เป็นเกลือนะคะ เกลือแนนก็ใส่ไปนิดนึงค่ะ อันนี้เป็นน้ำเปล่านะคะ เดี๋ยวแนนจะค่อยๆเติมไปทีละนิดนะ เมื่อสักครู่นี้แนนลืม บี้อัลมอนด์ที่บดเอาไว้นะคะ เขาก็จะเป็นก้อนหน่อย เดี๋ยวขอ บี้บี้หน่อยนะคะ เดี๋ยวแนนก็จะขอเติมแป้งไปอีกสักครึ่งถ้วยตวงนะคะ เพราะว่าดูแล้วน่าจะหนักไปนิดนึงค่ะ เดี๋ยว ขนมปังเราจะแข็งไปนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบกินแบบแข็งๆก็ได้นะคะ พอเนื้อขนมปังเริ่มคนไม่ไปแล้วค่ะ เนื้อเขาจะหนักนะ เดี๋ยวเราจะใช้มือนะคะ
ขั้นตอนนี้เราจะค่อยๆใส่น้ำไปและนวดจนกว่าแป้งเขาจะไม่ติดมือค่ะ
ถ้าหากใครไม่สะดวกที่จะแบบนวดในกระมังก็สามารถนวดที่พื้นได้นะคะ
เดี๋ยวแนนจะทิ้งเอาไว้สักครู่นะคะ
แนนก็หมักแป้งทิ้งเอาไว้ 1 ชั่วโมงแล้วนะคะ เขาก็จะพองตัวประมาณนี้เลยค่ะ เขาจะพองไม่มากเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเป็นแป้งโฮลวีตว่าเป็นตัวธัญพืชเป็นตัวโฮลวีตนะคะ เขาก็จะพองแค่นิดเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามานวดด้วยกันเลยค่ะ แนนจะใช้เขียงอันใหญ่หน่อยนะคะ ในการนวดนะคะ แนนจะใช้วิธีการกะเอานะคะ ก้อนอาจจะไม่เท่ากันเท่าไหร่นะคะ
อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะว่าจะปั้นเป็นลักษณะแบบไหนนะคะเดี๋ยวแนนก็จะปั้นแบบว่าเป็นแป้งโดประมาณนี้นะคะ กลมๆเนาะ ส่วนที่เราจะนำไปย่างในกระทะแนนจะทำให้แบนๆหน่อยนะคะ จะได้สุกง่ายๆนะคะ นี่ค่ะ วันนี้แนนก็ได้ทั้งหมด 7 ก้อนนะคะ เดี๋ยวเอาผ้าคลุมเอาไว้แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวทิ้งเอาไว้หมักแป้งเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ได้เวลาอบขนมปังของเราแล้วนะคะ ขนมปังเขาก็จะบวมขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ ฟูขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะคะ ไม่เยอะนะ เพราะว่าเป็นแป้งโฮลวีตเนาะ เขาก็จะฟูแค่นิดเดียวค่ะ ส่วนบริเวณด้านหน้านะคะ เดี๋ยวแนนจะเอานมอัลมอนด์นะคะ ทาไม่ให้หน้าเขาแห้งนะคะ แนนก็จะใช้เป็นน้ำนะคะ เป็นน้ำเปล่า เป็นน้ำร้อนๆนะคะ เป็นน้ำร้อนใส่เข้าไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปอบเลยค่ะ
เวลาอบแนนจะใช้ไฟอยู่ที่ประมาณ 170 องศานาน 30 นาทีค่ะ
แนนใส่น้ำมันเข้าไปนิดนึงนะคะ แล้วก็เอากระดาษทิชชู่ทำครัวเนี่ยค่ะ ถูให้รอบกระทะค่ะ ป้องกันการติดกระทะนิดนึงค่ะ กระทะเราตั้งไฟให้ร้อนสักครู่นะคะ ค่อยนำขนมปัง นำไป วางไว้ในกระทะค่ะ ใช้ไฟเบาๆนะคะ ไม่ต้องแรงนะคะ นี่ก็เป็นนมอัลมอนด์ที่เรานำกากมาทำขนมปังเมื่อสักครู่นี้นะคะ เห็นไหมคะ ทำนมอัลมอนด์แถมยังได้ขนมปังอัลมอนด์ธัญพืชด้วยค่ะ ของเราไม่มีทิ้งนะคะ ใช้ของทุกอย่างให้เป็นประโยชน์ทุกชิ้นส่วนค่ะ ส่วนวิธีการทำนมอัลมอนด์เดี๋ยวแนนจะแปะเอาไว้ในท้ายคลิป แล้วก็แปะเอาไว้ด้านล่างคลิปให้นะคะ
เดี๋ยวเรามาดูเนื้อสัมผัสของขนมปังโฮลวีทที่ย่างในกระทะก่อนนะคะ นี่ค่ะ เนื้อน่ากินมากเลย อัดแน่นไปด้วยธัญพืชเน้นๆเลยนะคะ เราใส่แบบอัดแน่นจริงๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ เนื้อนิ่มๆเหนียวๆค่ะ เนื้อสัมผัสเขาเหนียวหนึบดีค่ะ เพราะเราใส่ เยอะมาก ใส่ธัญพืชไปเยอะมาก เดี๋ยวเรามาดูตัวที่อบในเตาอบนะคะ อ๋อ แนนลืมบอกไปค่ะว่า ตัวเนี้ยค่ะ เวลาเราดูว่าสุกหรือไม่สุกเนี่ยค่ะ เราใช้แนนใช้ตะเกียบนี่แหละค่ะ จิ้มเข้าไปนะ เนี่ยจิ้มเข้าไปแล้วก็ดึงออกมา พอดึงออกมาปุ๊บเนี่ย ตัว แป้งอ่ะเขาจะไม่ติดบริเวณนี้นะคะ เห็นไหม นะคะ อย่างเงี้ย สุกแล้ว เดี๋ยวเรามาดูเนื้อสัมผัสของอันนี้กัน อันนี้เป็นเตาอบนะคะ ที่แนนอบไว้นะคะ เตาอบเนื้อเขาก็จะ ไม่ค่อยเกรียมเท่าไหร่เนาะ อันนี้จะเกรียมกว่าค่ะ อันนี้จะเกรียมกว่าหน่อยนึง อันนี้จะไม่ค่อยเกรียมนะคะ ว้าว เห็นไหมคะ น่ากินมากเลย สุดยอด เห็นไหม แป้งเขาแบบมีความยืดหยุ่นไปในตัวด้วยนะคะ ดีมาก
เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูคลิปนมอัลมอนด์และคลิปอื่นๆได้เลยนะจ๊ะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบาย